ค่ะพริกต้นเก่าต้นเดิมอย่าอย่าทิ้งนะคะ ต้นโทรมๆก็อย่าทิ้งนะคะ เรามาตัดแบบนี้นะคะ เห็นไหมพริกตั้งแต่ต้นปีกายนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะคุณผู้ชมข้างแตกใบ จะเป็นพุ่มเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม พริกต้นเก่าต้นเดิมนะคะ เขาแตกตาข้างแตกเป็นพุ่มเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เขาไม่ตายนะคะ อย่าว่าเขาตายนะคะ เรามาตัดแต่งกิ่งนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยแม่ปานตัดแต่งกิ่งเขานะคะเนี่ย พริกต้นเดิมต้นเก่าที่โทรมๆนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะคะเนี่ย ต้นนี้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ กำลังจะเขียวงามนะคะ เป็นพุ่ม แตกข้างเป็นพุ่มเห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ก็ออกดอกเห็นไหมคะ ติดผลแล้วก็มีนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ต้นเก่าต้นโทรมนะคะเนี่ย เรามาแต่งกิ่งเขาก็ ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ เขาไม่ตายนะคะ แล้วนี่ยิ่งผลดกเลยนะคะ ต้นเก่าเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะตอเดิมนะคะเนี่ย ตัดแต่งกิ่งเขา เป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ เขาเรียกพริกฮอต เนี่ย ยังดกเลยค่ะ ออกดอกอยู่ก็มีติดผลแล้วก็มีดกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม พริกต้นเก่าต้นเดิม อย่าตัดทิ้งนะคะ แล้วมาฟื้นฟูเขาได้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ ติดดอกออกผลให้เราเก็บกินได้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะไปทำปุ๋ยสูตรไหนเราไปดูกันเลยค่ะ บำรุงฟื้นฟูเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามาทำ ฮอร์โมนสูตรง่ายๆนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องหมักค่ะ ใช้กับต้นพริกเก่าๆโทรมๆนะคะ ที่ เขาต้นลำต้นเก่าๆที่จะตายมั่งไม่ตายมั่งกลับมา แตกกอเป็นพุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็มีน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็ นมรสจืดนะคะ ผงชูรสค่ะ กะปินะคะ แล้วก็ ขวดหนึ่งใบนะคะ ในกะปินี้ก็มีสารไตโตซานนะคะ ทำให้พืชผัก แตกยอดแตกตาข้างนะคะ ออกดอกค่ะ แล้วก็มีแคลเซียม มีโพแทสเซียมนะคะ อยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็ ต่อมาก็นมรสจืดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ก็มี แคลเซียม มีโปรตีนนะคะ ทำให้พืชผักแข็งแรงค่ะ แตกยอดแตกใบดีด้วยนะคะ ลำต้นใหญ่ค่ะ ผงชูรสนี่ก็ นอกจากใส่กับอาหารให้มีรสชาติดีแล้ว ใส่กับพืชผักก็ทำให้ ลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ใบเขียวค่ะ น้ำซาวข้าวนี้ก็มีวิตามิน บีนะคะ ถ้ามีธาตุเหล็กผสมละลายกะปิเลยนะคะ แม่ปานก็จะละลายกะปิประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราจะละลายใส่กับน้ำอุ่นก็ได้นะคะ เอาลงไปเลยประมาณนี้ค่ะ เราก็มาละลายเขาก่อน ละลายเสร็จแล้วต่อมาเราก็ ใส่นมรสจืดค่ะ ใส่ไปเลยหนึ่งกล่องนะคะ สองร้อยมล แล้วก็ผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรส คนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็กะปิลงเลยนะคะ เทลงเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่กรอกกรอกใส่ขวดเลยนะคะ แม่ปางก็จะเทใส่ขวดค่ะ แล้วก็ตัก น้ำซาวข้าว ประมาณสองลิตรนะคะ แม่ปางก็จะใส่ไปสองแก้วประมาณนี้ค่ะสองแก้ว จะใช้ขวดใหญ่ขวดเล็กก็ได้นะคะแต่แม่ปานใช้ขวดเล็กนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นำมาไปใช้ได้เลยนะคะหรือว่าจะหมักไว้เจ็ด ห้าถึงเจ็ดวันค่อยมาใช้ยิ่งมีประสิทธิภาพนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปไปผสมกับน้ำเลยนะคะ แต่ถ้าเราหมักไว้ห้าถึงเจ็ดวันนี้เราก็ใส่ประมาณน้ำสิบลิตรก็ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะหรือหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีประสิทธิประสิทธิภาพดีกว่านะคะถ้าเราทำ ทำเสร็จแล้วใช้เลยก็ประมาณหนึ่งแก้วนะคะปางก็จะใช้หนึ่งแก้วต่อน้ำสิบลิตรนะคะ หนึ่งแก้วก็ประมาณนี้ค่ะ แม่ปางก็จะใส่เลยนะคะ แล้วเราก็ไปรดต้นพริกเก่าๆโทรมๆของเราได้เลยค่ะ ค่ะแม่ปางก็จะ ตัดกิ่งแห้งๆเขาออกก่อนนะคะ แต่งกิ่งเขานะคะ ตัดออกเลย ที่เก่าๆโทรมๆนะคะ ให้เขาได้แตก ก็เป็นพุ่ม มาต้นนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้เราก็ตัดเลย เขาจะได้เป็นพุ่มนะคะ แตกตาดอกตาข้าง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวแม่ปานก็จะลดเลยนะคะ แม่ปานพรวนดินแล้วนะคะ แม่ปานก็จะลดเลย รากเขายังดีอยู่นะคะ ยังสมบูรณ์อยู่ ลำต้นเขาก็แข็งแรง ต้นนี้ด้วยค่ะ รดเยอะๆเลยนะคะ เขาจะได้แตกกอเป็นพุ่ม ได้ออกดอกติดผลให้เราได้เก็บกินเยอะๆนะคะ ต้นนี้ด้วยค่ะ เขากำลังติดผลนะคะ ออกดอกด้วยค่ะ แล้วก็รดเลย ค่ะเห็นไหมคะ นี่ก็ดกมากเลยค่ะ ต้นเก่านะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ติดดอกเพียบเลยค่ะ ออกผลเยอะด้วยนะคะ นี่ก็ต้นเก่านะคะ และเราก็รดเลยนะคะ รดเลย รดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ให้ผลดก แตก ก็เป็นพุ่มใหญ่นะคะ ใบใหญ่ใบเขียวด้วยค่ะ มีคะสดชื่นดีมากเลย ติดดอกติดผล ดกเพียบเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ